เดี๋ยวป๊าจะพาน้องพันธุ์เนี่ยไปหมอชิต
ไม่ไปหาหมอ
ก็ไปหมอชิตนี่ไง
ไม่ไปหาหมอ
ก็ไปเนี่ยไปหมอชิต
ไม่ไปหาหมอ
ไปหมอชิตแป๊บเดียว
ไม่ไป ไม่ไป
ไปหมอชิตแป๊บเดียว
ไม่ไป
ไม่ไปหอมแก้มก่อน
ไม่ไป
ไม่ไปไหนลูกไม่ไปไหน
ไม่ไปหาหมอ
ก็ป๊าป๊าจะไปหมอชิตไง
ป๊าไปหมอชิต
ไปไหมล่ะหมอชิตอะ
ไม่ไป ไม่อยากไปหาหมอ ไม่ไปหาหมอ
ไม่ไปหาหมอทำไงก่อน ทำไงไม่ไปหาหมอ ไม่ไปหมอชิตทำไงก่อนไม่ไปหมอชิตอะ อ่ะดิอ่ะดิอ่ะ
ไม่ไปหาหมอ
เออเออไม่ไปไม่ไป